สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีในกลางดึกนะคะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของมี่อัพเสมอๆ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ ในการกลับมาพบกัน แล้วก็สิ้นสุดการรอคอยจ้ะ เพราะว่าหลายๆคนก็ได้เรียกร้องว่าอยากจะมีข่าวของทางเจ้าคุณพระบ้างณวันนี้นะคะ มีข่าวออกมาปุ๊บ เราก็รีบนำมารายงานปั๊บเลย ดังนั้นเพื่อนๆที่รอคอยฟังข่าวของเจ้าคุณพระ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นพร้อมกับการกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า
คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอมองผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วงไม่เคยจะห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอ
ก็มันคิดถึงเธอ
ก็มันคิดถึงเธอ
ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พันตำรวจเอกณรัตน์ เศวตนันทน์ รองเลขาธิการพระราชวัง เชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบรมวงศานุวงศ์และพวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปวางที่หน้าหีบศพ นายตำรวจหกนาย สังกัดกองบินตำรวจ ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกในพื้นที่ใกล้เคียงสนามบินบ่อฝ้าย อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยตั้งศพบำเพ็ญกุศลณวัดตรีทศเทพ วรวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะ เขาใช้คำว่าพวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ส่วนในช่วงต้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของพระพันปีหลวง ของพระราชินีสุทิดา ของพระบรมวงศานุวงศ์นั้นก็จะใช้คำว่าพวงมาลาพระราชทาน ดังนั้นในการที่มีข่าวแบบนี้ออกมา ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะโดนสกัดหรือว่าโดนตรวจสอบอีกหรือเปล่า เพราะว่าทางแฟนคลับของพระราชินีตัวยงนะคะ เขาก็จะบอกเลยว่าเจ้าคุณพระนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้คำว่าพวงมาลา แต่ว่าให้ใช้เป็นพวงหรีดหรือว่าพวงดอกไม้แทน แต่ว่าหลายๆ ครั้งในช่วงที่ผ่านมาเราก็สังเกตเห็นนะคะว่าเขาจะใช้คำว่าพวงมาลาประทานบ้าง คราวนี้ก็จะใช้เป็นพวงมาลาธรรมดา ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ทางด้านนี้ก็สามารถมาร่วมกันแชร์ความคิดเห็นได้นะคะ แต่ว่าคราวนี้เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าถ้าเกิดว่าเป็นของราชวงศ์จักรีของเจ้า ก็จะใช้พวงมาลาพระราชทาน ส่วนของเจ้าคุณพระก็จะใช้คำว่าพวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี และเมื่อห้าวันที่ผ่านมาภายในกลุ่มของคนที่รักเจ้าคุณพระก็มีการเขียนโพสต์ขึ้นมาโพสต์หนึ่งนะคะ บอกว่าขอเชิญสมาชิกในกลุ่มคนที่รักเจ้าคุณพระทุกท่าน ร่วมกันเขียนความรู้สึกตลอดจนความรัก ความคิดถึงที่มีต่อท่าน เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีได้ หลังจากนั้นนะคะเรียกได้ว่าถล่มทลายกันเลยทีเดียว เพราะว่าก็มีคนเข้าไป บรรยายความรู้สึกความคิดถึง เพราะว่าหลายๆ ครั้งเลยเราก็จะเห็นที่มีผู้คนทั้งหลายแหล่มาถามไถ่ถึงว่าปัจจุบันนี้เจ้าคุณพระอยู่ที่ไหน แต่จริงๆแล้วต้องบอกนะว่าเรารายงานไปตลอดว่าเจ้าคุณพระเนี่ยอยู่ที่เยอรมนีเนี่ยแหละ แต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจนะคะ ก็ยังมีคนมาถามคำถามเดิมๆแบบว่า ท่านเจ้าคุณพระอยู่ที่ไหน ทำไมไม่มีใครทราบเลยว่าอยู่ที่ไหน ซึ่งจริงๆแล้วเรามั่นใจนะ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่ จะมีคนช่วยตอบตลอดเลยว่าเขาก็อยู่ที่เยอรมนีเนี่ยแหละสบายดี แต่ก็มักจะมีคำถามแบบนี้เสมอว่าหายไปเลย ทำไมไม่ กลับมาเมืองไทยอยู่ที่ไหนไม่มีใครทราบเลย ดังนั้นขอแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> ว่าอยู่ที่เยอรมนีจ้ะ แต่ว่าก็คงจะไม่สามารถเดินทางกลับมาได้ ส่วนเพราะอะไรทุกคนก็น่าจะทราบกันอยู่ ดังนั้นสิ่งที่เจ้าคุณพระทำได้ก็คงจะทำในเรื่องของศาสนาต่อไป แต่ณวันนี้นะคะก็เห็นชัดเลยว่าก็ยังคงอยู่ในความรัก เพราะว่าก็คงได้รับเกียรติ ได้มีชื่ออยู่ในข่าวอะไรต่างๆ มีการวางพวงมาลา หรือแม้กระทั่งนำข้าวของไปพระราชทานให้กับคนอื่นก็ยังมีอยู่นะคะ สำหรับคนที่ยังอยู่ในสายหรือว่าคนที่รู้จักมักจีกับทางเจ้าคุณพระ หรือแม้กระทั่งพระคนที่อยู่ในสายของเจ้าคุณพระด้วยเช่นกัน ดังนั้นก็น่าจะเป็นความปลาบปลื้มเนาะที่อย่างน้อยนะวันนี้ก็มีข่าวของเจ้าคุณพระออกมา หลังจากนั้นเราก็ได้นำมารายงานให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน
คิดถึงเธอ บอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที วันที่เราห่างไกล หัวใจยัง วันที่เราห่างไกล หัวใจยัง ไม่เคยจะห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอ
เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้พอจะหายคิดถึงทางเจ้าคุณพระกันบ้างแล้วหรือยัง แต่เห็นในคลิปนี้ทุกคนเห็นในภาพนะคะ ก็น่าสะท้อนใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าภาพดังกล่าวก็เป็นภาพน่าจะอยู่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ที่บรรดาหน่วยซาสอะไรต่างๆอยู่ภายใต้การชักนำหรือว่าการขับเคลื่อนของทางเจ้าคุณพระเนี่ยแหละ แต่ปรากฏว่าปัจจุบันนี้แต่ละคนก็ได้เติบโตเนาะมีเส้นทางเป็นของตัวเองได้กลับมายิ่งใหญ่ในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้ก็กำลังขับเคี่ยวกันหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้หญิงอรอนงค์ คุณหญิงชยุตรา คุณหญิงประภัสสร คุณหญิงภัทรียา คุณหญิงมนัสยา คุณหญิงอนุสรา เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเตรียมตัวเตรียมใจที่จะรับบรรดาคุณหญิงหรือว่าท่านผู้หญิงที่จะเติบโตขึ้นมาอีกมากมายกันแล้วหรือยัง เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารของความคืบหน้าของเจ้าคุณพระสินีนาถแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในทุกประเด็น แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ